วันนี้พาคุณผู้ชมมาพบแท็บเล็ตหนึ่งเดียวในตลาดที่ใช้งานได้เหมือน พี ซี ทุกอย่างเลยเกี่ยวกับงานเอกสารนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำ Excel PowerPoint หรือตัว Document ต่างๆ แอปพลิเคชันมันมีความพิเศษอย่างมาก มันเป็นระดับ พี ซี level ซึ่งแท็บเล็ตในตลาดไม่มีใครที่จะทำได้แบบนี้นะครับ และที่สำคัญมันไม่ได้เก่งแค่การทำเอกสาร มันยังเก่งกับการเล่นแอปพลิเคชันอีกด้วยนะ ซึ่งผมแปลกใจที่หัวเว่ยไปซุ่มพัฒนามาตอนไหน ในการเล่นแอปต่างๆ อย่างเช่นแอปช้อปปิ้งแอปอะไรพวกเนี้ยมันทำ layout การเล่นแอปพลิเคชันมาได้สมบูรณ์ที่สุดเลย ที่สำคัญมันพกสะดวกน้ำหนักมันเบารวมกันทั้งหมดเนี่ยคีย์บอร์ดเคสนู่นนี่นั่น ไม่เกิน หนึ่ง กิโลกรัมบางเบาสวยงามแบตอึดมากๆ จอเป็นจอด้านด้วย ลดการสะท้อนแสงนะ เวลาทำงานนานๆ ในร้านกาแฟอะไรพวกนี้แสงสะท้อนมาจากกระจกเนี่ยมันตัดแสงได้ค่อนข้างดีครับ ส่วนรีวิวจะมีข้อดีข้อประทับใจข้อขัดใจยังไง ไปชมรีวิวกันเลยครับ
กราบสวัสดีครับ คุณผู้ชมพบรีวิว Huawei MatePad สิบสอง X ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่น่าเล่นอีกหนึ่งตัวนะครับ คือไอตัว Pro ผมรีวิวไปแล้วนะครับ ก็คือ MatePad Pro สิบสองจุดสอง ตัวนั้นเนี่ยราคาแบบ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ ยังไม่รวมโค้ดรวมอะไรนะ แต่ว่าของแถมมันก็แบบจัดเต็มอลังการบานไทยอะเต็มที่หมื่นกว่าบาท แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นสเปคที่แบบ drop ลงมา ใช้หน้าจอที่ไม่ได้ top เหมือนตัวรุ่นพี่ แต่ว่าผมลองไปใช้งานมาแล้วนะมันก็รู้สึกว่าใช้งานได้ดีเหมือนกันนะทีนี้เดี๋ยวก็จะมาอธิบายแต่ละประเด็นให้ฟังว่าเป็นยังไงนะครับโอเคคุณผู้ชมมาดูจุดที่มันโหดสุดๆสำหรับตัวนี้แล้วก็ไม่มีแท็บเล็ตตัวไหนที่สามารถเหมือน พี ซี ได้ขนาดนี้แล้ว นั่นก็คือ ดับเบิลยู พี เอส พี ซี Level ก็คือเอกสิทธิ์เดียวเลยของหัวเว่ยแบรนด์อื่นทำไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะใช้เอกสารแบบนี้ใช้งานเอกสารหนักๆเลย ตัวนี้กับรุ่นพี่เขาตัว Pro เป็น สอง ตัวที่ทำได้ สามารถทำเอกสารได้พอๆกับตัว Pro เลยนะครับ แต่ว่าราคาถูกกว่าเป็นหมื่นเลย คือถ้าไม่ได้ทำหลายๆหน้ามากๆอ่ะสัก แปด หน้าอะไรเงี้ยซึ่งปกติคนมันทำทีละหน้านะก็อย่างที่อธิบายให้ฟังว่ามันมีอะไรเทคโนโลยีไหนที่มันใช้ไม่ได้ก็ต่างกับตัวตัว Pro นะซึ่ง ดับเบิลยู พี เอส Office คือตัวนี้ฮะเขาให้มาเลยนะครับ ดับเบิลยู พี เอส Office เขียนด้วยนะว่า พี ซี นะครับ กดเข้ามาเป็นหน้าตาแบบนี้เลย มันจะไม่เหมือนกับแท็บเล็ตที่โหลด ดับเบิลยู พี เอส Office เวอร์ชัน mobile มาใช้ ตัวเนี้ยหัวเว่ยให้มาเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเขาเคลมมาเลยนะ ว่าใช้กับไฟล์ Office ได้เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่มี ยู ไอ เหมือน พี ซี แทบจะถอดกันมาเลย แต่มันได้เปรียบตรงที่อะไรรู้ไหม เวลาเรากดใช้นะครับ นี่กดบวกปั๊บอย่างเงี้ยเราสามารถใช้ Doc แบบนี้ก็ได้ เรากดบวกอีกอันนึงปุ๊บ เราใช้ Excel แบบนี้ก็ได้ คือคุณจะสามารถสลับกันได้หมดอะเนี่ยแบบ PowerPoint สลับเป็น Excel สลับเป็น Doc สลับเป็น PowerPoint สลับเป็น Excel คุณจะสลับไปเท่าไหร่ คุณก็สลับไปได้เลย สลับไปสลับไปเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันซ้อนหน้ากันกระจุยกระจาย สลับหน้ากันได้เยอะมากเลยเห็นไหมซึ่งมันจะมีข้อจำกัดของ พี ซี อยู่ บางอันมันจะไม่สามารถที่จะรวมได้แบบนี้นะ แต่เนี่ยมันรวมได้เลย แล้วก็ตัว mobile มันไม่มีพวกแถบพวกนี้นะครับเนี่ยแถบการทำกราฟการจัดเรียงต่างๆนานาเนี่ยมันถอดแบบ พี ซี มาทุกอย่างเลย ฉะนั้นคุณจะได้แท็บเล็ตที่มันวาดได้ด้วยใช้ปากกาได้ด้วย แล้วก็พกง่ายใช้งานแบบ พี ซี like นะครับเอาไปใช้ Multimedia Entertainment เต็มรูปแบบ ซึ่งคุณจะเปิดหน้าต่างลอยแล้วก็เปิดพวกเบราว์เซอร์ไปด้วยก็ย่อมทำได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะมี cursor เมาส์เหมือนในเวอร์ชัน พี ซี เลยถ้าเอาเมาส์มาต่อก็จะเป็น cursor เหมือนกันเลย แล้วก็สามารถแก้สไลด์ใน พี พี ที จัดเรียงสไลด์ได้หมดเลย การใช้สูตรคำนวณต่างๆใน Excel เช่นการหาผลรวม การหาค่าเฉลี่ย การหาค่าสูงสุดหรือต่ำสุด ซึ่งมันทำได้หมดเลย พวกผลลัพธ์การหาสูตรคำนวณมันทำได้เหมือนเวอร์ชัน พี ซี หมดเลยนะครับ ส่งไฟล์จากคอมมาทำต่อก็ไม่มีเพี้ยน ตอนนี้ยังไม่เจอว่ามันเพี้ยนนะ การใช้สูตรแทรกคำต่างๆสำหรับการเขียนวิจัยและวิทยานิพนธ์ เช่น เศษส่วน Integral Sigma พวกนี้ทำได้หมดเลยเหมือนตัวรุ่นพี่ทุกอย่างที่เรารีวิวไปเลยนะครับ การจัดวางด่วนๆ พวกแผนภูมิต่างๆใน Word ทำได้ สามารถที่จะเซฟบนคอมที่ทำงาน เซฟบนโน้ตบุ๊กแล้วก็มาทำต่อในแท็บเล็ตได้เลย ส่งไฟล์ พี พี ที โหลดมาจาก Canva ก็ทำได้ การแก้ไขงาน Google Doc สามารถโหลดใช้ได้ผ่าน Gbox เลย คือตอนแรกเนี่ยผมโหลดผ่าน App Gallery ทีนี้มันมันเข้าไม่ได้ เพราะว่าตอนเราเปิดเนี่ยเราเปิดจากอันนี้ใช่ไหมเนี่ยเวลาเราส่งงานกันมาเนี่ยปุ๊บเนี่ยเราจะเปิดผ่านงานตรงเนี้ยถ้าโหลดผ่าน App Gallery เนี่ยมันจะกดแก้ไขไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเราโหลดผ่าน Gbox มันจะขึ้นแบบนี้เลย นี่คือ Google Doc นะครับล็อกอินผ่าน Gmail ของผม ผมก็ใช้ได้ปกติเนี่ยผมก็สามารถที่จะเนี่ยใช้ในแอปดำเนินการต่อได้เลยเห็นไหมมันก็จะเด้งมาแอปเลย คุณก็สามารถแก้งานได้กับออฟฟิศของคุณเลยพิมพ์ไปได้เลยนะครับเห็นไหมเขาก็แก้ไปแก้มาแก้ไปทะเลาะกันมาทะเลาะกันไปตีกัน ซึ่งอันเนี้ยคุณจะต้องโหลดผ่าน Gbox Gbox คือแอปนี้เนี่ยเข้าไปโหลด ผมก็เข้าไปโหลดเห็นไหมมันจะมีพวก Doc มีพวก Google Sheets เนี่ยก็โหลดเอา สามารถกดตรงนี้แล้วก็ไปโหลดได้เลย แล้วก็เวลาเขาส่งไฟล์งานที่มันจะต้องลิงก์ผ่านกันนะผ่านทางไลน์ทางอะไรเนี่ยคุณก็กดเข้าแล้วก็แก้ไขได้เลย แล้วก็การแจ้งเตือนเร็วอย่างเมื่อกี้ที่การแจ้งเตือนเนี่ยมันก็มีตัวเลขอะไรขึ้นนะครับแต่เดี๋ยวผมจะไปบอกอีกทีหนึ่งด้วยว่าเป็นยังไงเนาะการใช้ Huawei Note นะครับการนำเข้าส่งออก พี ดี เอฟ ทำได้เหมือนตัวรุ่นพี่เลย การค้นหาด้วยลายมือก็คือเอาปากกามาเขียนที่ช่องค้นหาก็ทำได้เหมือนกัน เปลี่ยนสีด้วย Lasso ใช้เครื่องมือ Lasso และเปลี่ยนสีเพื่อความสะดวกในการจดบันทึก แล้วก็สร้างรูปร่างทันทีได้เลยเวลาเราวาดรูปเลขาคณิตน่ะเราก็วาดแล้วเราก็กดค้างไว้มันก็จะเป็นวงกลมสี่เหลี่ยมคางหมูวงรีอะไรพวกนี้ แล้วก็อัดเสียงด้วย Note Replay นะครับคือมันทำได้เหมือนรุ่นพี่ฟีเจอร์พวกนี้ทำได้เหมือนกันหมดเลยนะครับ Huawei Note ก็พัฒนามาเรื่อยๆ ตอนนี้ผมได้ประมาณสัก แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Good Note มันก็ทำได้เหมือนกันเนี่ยเวลาจะใช้งานแคปหน้าจอเราก็ใช้มะเงกครับวาดเลยก็แคปแบบนี้นะครับคุณจะแต่งจะอะไรจะลากค้างไว้เนี่ยมาไว้ตรงนี้ก็ได้ลากมาไว้ตรงนี้ครับปุ๊บนี่ก็จะเป็น Super Hub ของหัวเว่ยนะครับเนี่ยพอเราเข้ามาเอกสารเนี่ยเราก็ลากรูปภาพที่เรามีลากเข้ามาใส่ได้เลยครับปึ๊บลากเข้ามาใส่ปึ๊บมันก็จะบวกเข้าไปเห็นไหมเป็นอย่างนี้ก็คือสะดวกมากๆเลยนะครับแล้วก็แอป GoPaint เนี่ยเหมือนตัวรุ่นพี่เลยอย่างที่บอกนะครับมาพร้อมกับแปรงมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้นนะครับเราสามารถ add on แล้วก็เพิ่มแปรงที่เราชอบได้ create แปรงของเราเองก็ได้ที่เราชอบนะครับแล้วก็ปากกาตัวนี้มันรองรับเป็นหมื่นระดับเลย แต่ผมเนี่ยลองใช้ดูแล้วนะครับมันไม่ค่อยได้แตกต่างจากรุ่นพี่อ่ะคือรุ่นพี่อ่ะผมให้คอมเมนต์ว่ามันใกล้เคียงกับ iPad หรือปากกา Apple Gen สองที่ผมใช้อ่ะผมไม่รู้สึกว่ามันแตกต่างกันเลยผมแยกไม่ออกใครแยกออกช่วยบอกผมทีถ้าเป็นปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วอ่ะมันยังแยกออกนะแบบมันได้สัก แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปากกา iPad หรือ S Pen ของ Samsung แต่ปีนี้ผมแยกไม่ออกเลยคือหัวเว่ยพัฒนามาดีจริงๆแล้วก็ตัวปากกามันสามารถที่สเก็ตได้นะประมาณสักสี่สิบองศาเนี่ยเราสามารถ sketch sketch แรงเงาได้มันก็รองรับการแรงเงาการระบายที่เยอะนะครับแล้วก็ตัวแอป GoPaint เนี่ยมันสร้าง layer ได้สูงสุดเนี่ยหนึ่งร้อยสิบ layer เลยทีเดียวคุณจะเอาสีมาไว้ layer นึงเป็นหนึ่งร้อยสิบ layer เนี่ยเยอะมากนี่ก็คือแอปที่สำคัญของหัวเว่ยนะครับมีแอป GoPaint Huawei Note แล้วก็ ดับเบิลยู พี เอส Office ที่ใช้งาน Office แบบนี้นะครับ มาลองสเปคกันก่อนนะครับ ตัวนี้มาพร้อมหน้าจอ สิบสอง นิ้วนะ เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี Paper Matte Display ความละเอียด สองจุดแปด เค นะครับ สองพันแปดร้อยแปดสิบคูณหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ อัตราส่วน สามต่อสอง นะ แสดงเนื้อหาได้มากกว่าหน้าจอแบบ สิบหกต่อสิบ อ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะมีด้านล่างขยายขึ้นมาตรงนี้ด้วย มันก็จะเห็นแถบด้านล่างเพิ่มขึ้น เหมือนเวลาเราตัดต่อ มันก็จะเห็นแถบบนแล้วก็แถบล่างที่ตัดต่อ ซึ่งหน้าจอเขาเคลมความสว่างไว้ หกร้อย nit peak สูงสุด หนึ่งพัน nit จริงๆแล้วความสว่างกับการใช้งานจริงเนี่ยผมอยากให้มันผนวกกันเนาะ คือมันตัดแสงได้ดีจริงเนี่ยผมหันสู้กับไฟสตูดิโอเนี่ยตาแทบบอดแล้วตอนเนี้ยเนี่ยมันยังตัดแสงไฟสตูดิโอได้เขาบอกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งจอของหัวเว่ยเนี่ยก็ได้รับพวก ที ยู วี พวก เอส จี เอส Low Vision Premium Performance Certification นะครับ คือมันได้หมดทั้ง Flicker Free แบบป้องกันความล้าของตาเป็นเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ อะไรพวกนี้คือมันมันได้เคลมหมด แล้วก็ตัว Paper Matte เนี่ยก็คือจอที่มันเป็นให้ feeling คล้ายกระดาษ แล้วก็มันก็ตัดแสงได้ดีมากด้วย ซึ่งเดี๋ยวผมจะเทียบกับคอมพิวเตอร์ที่ผมใช้ประจำดูนะ อันนี้คือสว่างสูงสุดนะเนี่ย เห็นไหมว่ามันเป็นความสะท้อนอ่ะ เดี๋ยวลองปรับมาให้พอๆกันนะ เห็นไหมว่าดูมันสะท้อนแล้วดูไม่สะท้อนเลย เห็นไหม เนี่ยคือการที่มันตัดแสง ซึ่งจุดนี้แหละครับมันคือจุดที่ดี เพราะว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยเราไม่ต้องปรับแสงสูง เมื่อกี้ที่ผมเอา MacBook ผมเทียบให้ดูคือ ถ้าจะไม่ให้มันสะท้อนน้อยที่สุดคือมันต้องปรับสว่างสูงสุด ซึ่งพอมันปรับสูงสุดแล้วมันกินไฟไง พอตัวนี้หัวเว่ยมันไม่ต้องปรับสูงสุดมันปรับแค่นี้มันก็ไม่ต้องกินไฟ แล้วมันก็ไม่แสบตา เวลาเรานั่งเล่นที่ร้านกาแฟร้านอะไรที่แดดมันสะท้อนจ้าเข้ามาในตาเราเนี่ยมันก็ไม่ไม่ไม่ล้าตา มันทำงานได้นานๆอันนี้คือหน้าจอความวิเศษของเขาเลย แล้วก็การทัชมันจะลื่นไหลมันจะลดรอยนิ้วมือได้ค่อนข้างเยอะแถบมันจะดูพรีเมียมตลอดนะ อันนี้ก็คือข้อสำคัญของมัน เคลมรองรับ เอช ดี อาร์ Vivid แต่ว่าตอนนี้ Netflix มันยังไม่ได้รองรับ เอช ดี อาร์ นี่คือข้อพิจารณาอีกหนึ่งข้อที่ผมลองใช้งานและเปิดเล่นดูนะ Refresh Rate เนี่ยเขาเคลม สามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์นะครับ ปรับได้แบบอัตโนมัติ อาจจะได้แบบเหมือนขั้น แอล ที พี โอ ที่ปรับตั้งแต่หนึ่ง เฮิรตซ์ถึง ร้อย กว่า แต่ว่าก็ประหยัดพลังงานดีนะ คือถ้าเราใช้โดยทั่วไปไม่ได้มาดูสเปคอะไรมันมากนะ แล้วก็ขอบเขตตัวนี้เป็น ดี ซี ไอ พี สาม แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะ แล้วก็ลดการสะท้อน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกไปใช้งานจริงอ่ะตัดได้ดีมากเหมือนกันนะครับมาพร้อมชิป Kirin ที เก้าสิบ เอ นะครับรองรับเกมเนี่ยพอๆกับ MatePad Pro สิบสองจุดสอง เลย แรม สิบสอง ความจุ สองร้อยห้าสิบหก เพิ่ม micro เอส ดี card ไม่ได้ แบต หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไว หกสิบหก วัตต์ แปดสิบห้า นาทีเต็ม กล้องหลักด้านหลัง สิบสาม ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ บันทึกวิดีโอ โฟร์ เค สามสิบ แล้วก็มีกล้อง Ultra Wide แปด ล้านพิกเซลนะครับ หนึ่งร้อยสิบสอง องศา เอฟ สองจุดสี่ แล้วก็มีไฟแฟลชตรงนี้ ด้านหน้าเนี่ยมาพร้อมกล้องเป็นแนวนอนแบบนี้นะครับ แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง บันทึกวิดีโอสูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate น่าเสียดายมากเลย น่าจะได้ โฟร์ เค นะ น้ำหนักเครื่อง ห้าร้อยห้าสิบห้ากรัมนะครับ บาง ห้าจุดเก้า มิล ซึ่งงานพรีเมียมจริงๆ คืองานประกอบอะไรพวกนี้อย่างที่ทุกคนรู้ครับว่าหัวเว่ยค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องคุณภาพฮาร์ดแวร์ การวาง layout ฮาร์ดแวร์ด้านใน งานประกอบต่างๆเนี่ยเนียบแล้วก็เนียนจริงๆ อีกขั้นของงานประกอบไปแล้วอ่ะนี่ หมื่นเก้าพัน เนี่ยสามารถเทียบเท่าตัวเครื่อง MatePad Pro สิบสองจุดสอง ได้เลยนะครับ ตัวคีย์บอร์ดมีน้ำหนัก สามร้อยแปด กรัม ถ้ามันโจเกสหรือมันรวมกันเนี่ยมันจะได้ แปด ร้อยหกสิบสาม กรัมยังไม่ถึงโลเลยนะฮะถ้าเทียบกับเราแบกโน้ตบุ๊กไปมันก็โลโลโลสองอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ขนาดหน้าจอตัวนี้มันบางด้วยเพราะว่ามันบางเฉียบนิดเดียวทีนี้มาดูตัวเคสกันตัวเคสเนี่ยมันจะเป็นผิวสัมผัสแบบนุ่มหนึบมันจะไม่ใช่เหมือนพลาสติกมันจะเหมือนแบบวัสดุผสมเหมือนโมจิเลยเราแตะๆลงไปเนี่ยมันจะแบบมันจะนุ่มนะฮะปุ่มเหมือนกันปุ่มจะแบบกดหนึบพอดีก็จะเป็นสีขาว beige beige แบบนี้ตัวปุ่มก็จะมีสีเข้มขึ้นมาหน่อยดูดีนะสวยซึ่งตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเขาเป็นเกรดนาโนที่เป็นนวัตกรรมใหม่นะสัมผัสมันจะเรียบเนียนแล้วมันก็จะเป็นมิตรต่อผิวนะครับคือมันอ่อนนุ่มมากอะเหมือนโฟมล้างหน้าสูตรอ่อนนุ่มอะแล้วก็มันจะทนต่อสิ่งสกปรกและการสึกหรอด้วยคือแบบโดนคราบโดนอะไรอย่างเงี้ยมันล้างออกง่ายสะบัดสะบัดเอาน้ำราดก็ออกตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเป็นเทคโนโลยี NearLink นะครับสามารถปรับได้สองขยิกแบบนี้แล้วก็ขยิกหนึ่งแบบนี้ นี่แล้วก็นอนแบบนี้ โหมดนี้สำหรับการเขียนนะครับแล้วก็เอาปากกาแปะตรงนี้ได้นะครับตัวนี้จะมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งนะครับเป็นข้อขัดใจของผมคือถ้าเกิดว่าเราเอาตัวของมันเนี่ยออกมามันจะไม่สามารถที่จะใช้งานพิมพ์ได้นะครับเพราะว่าตัว NearLink เนี่ยมันจะโดน disconnect ไปเลยนะมันจะไม่เหมือนรุ่นพี่ Pro ของเขานะครับก็เวลาจะใช้เนี่ยมันก็จะมีตัวแผ่นตรงนี้นะครับเอาไว้แปะถ้าแปะปุ๊บมันก็จะเชื่อมต่ออัตโนมัติเป็นแบบนี้ปุ๊บมันก็จะเชื่อมต่อเห็นไหมเชื่อมต่อแล้วก็ใช้ได้แล้วประมาณ สองถึงสาม วิซึ่งปกติเนี่ยเอาตรงๆมันก็ไม่ได้ต้องใช้แบบถอดออกมานะมันจะมีบางครั้งอะที่เอาไปตั้งไกลๆแล้วก็พิมพ์มานะแต่ว่าจริงๆแล้วอะคีย์บอร์ดมันโดนทำให้ออกมาแบบนี้ได้อยู่แล้วนะครับเราก็พิมพ์แบบพิมพ์ไปได้นะครับก็เป็น dock ของมันนั่นแหละต้องติดของมันเอาไว้แล้วก็อีกอย่างคือพอมันเป็นรุ่นที่รองลงมาจากตัว Pro ใช่ไหมมันก็จะไม่มีตัว touchpad ซึ่งมันก็จะมีหลายๆครั้งที่ผมอยากพกแค่ตัวของเขาไปเนี่ยแล้วก็มีปากกาพกไปเนี่ยไม่ต้องใส่ไม่ต้องเอาเมาส์ไปอะนะมันก็ทำไม่ได้เพราะว่ามันจะใช้ค่อนข้างยากบางทีเนี่ยเราต้องใช้ touchpad ในการเลือกคุมแล้วก็ทำเอกสารฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องพกเซตของเขาไปก็คือมีเมาส์มาด้วยตัวหนึ่งแต่ถ้าไม่มีเมาส์ใช้ได้ไหมใช้ได้ครับแต่ว่าบางอันเนี่ยมันจะแบบลำบากสักนิดนึงอย่างเช่นถ้าเราคลุมหรือเราลากอะไรเงี้ยเราจะต้องมือแตะเนาะแล้วเราก็ค่อยลากค่อยอะไรเงี้ยมันก็คือมันก็ทำได้แหละเราลากเราอะไรมันก็ทำได้นะครับแต่ว่าให้ touchpad มามันก็จะโอเคกว่าอันนี้ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเมื่อเราสังเกตดูที่ตัวของเขาเนี่ยเขาจะตัดการสแกนนิ้วมือออกมันจะไม่มีด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นปุ่มกดเปิดปิดเครื่องอย่างเดียวล็อกจอแล้วก็ด้านบนจะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็นลำโพงทั้งสองตัวแต่จริงๆเขามีลำโพงหกตัวนะแต่มันจะออกสี่ช่องแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะไม่มีแผ่นหรือไม่มีตัวประกบแม่เหล็กใดๆทั้งสิ้นนะครับมันจะมีแค่ด้านหลังตรงตูดตรงนี้เหนือ ยู เอส บี Type C มานิดนึงข้างหลังแบบนี้นะครับมันก็จะมีตรงนี้แค่นั้นซึ่งมันจะสามารถใช้งานปลดล็อกได้แค่สแกนหน้าเท่านั้นนะครับนี่คือข้อขัดใจอีกหนึ่งข้อตัวปากกาเนี่ยรองรับแรงกด หมื่น ระดับแล้วก็เป็น low latency ด้วยตัวปากกาก็มาพร้อมเทคโนโลยี NearLink เช่นเดียวกับคีย์บอร์ดนะครับแต่ตัวคีย์บอร์ดมันต้องอาศัยตัวแผ่นสัมผัสใช่ไหมแต่ปากกาเนี่ยคุณสามารถใช้งานได้เพราะว่าเทคโนโลยีนี้มันใช้พลังงานน้อยกว่าบลูทูธ ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ คือครึ่งหนึ่งแล้วก็ความไวในการเชื่อมต่อเนี่ยมันเร็วกว่าบลูทูธหกเท่า และมีระยะการเชื่อมต่อมากกว่าบลูทูธอีกสองเท่านั่นเองนะครับโอเคต่อไปมาเรื่องของการใช้งานแอปต่างๆเลยเดี๋ยวผมจะรวมข้อดีข้อเสียข้อขัดใจเอาไว้ตรงนี้นะครับซึ่งตอนนี้หัวเว่ยพัฒนามาเยอะมากเวลาเรากดใช้แอปต่างๆเนี่ยมันไม่ต้องผ่านตัวกลางเพื่อไปเชื่อมกับแอปอื่นๆอย่างเช่นเราใช้ Google เราใช้ YouTube เนี่ยเรากดเข้ามามันเข้ามาเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบลำบากลำบนเหมือนเดิมนะเรากดเข้ามาเนี่ยเราก็กดฟังกดอะไรได้เลยนะครับแล้วเราก็จะกดเงี้ย เนี่ย มันก็เด้งขึ้นมาตรงนี้เลยเห็นไหม มันก็เป็นอย่างนี้เลย สบายๆนะครับโหค็อกเทลแต่งดีมากเพลงนี้นะฮะก็ติดลิขสิทธิ์กันไป <laughs> ก็ทำมันได้ดีครับเมื่อก่อนเนี่ยมันจะต้องกระตุกกระติกอันนี้มันไม่มีแล้วแล้วก็การ refresh rate ของหน้าจอของเขาเนี่ยมันเขาเรียกว่ามัน smooth เมื่อก่อนถ้าเราเล่นแอปผ่านแอปกลางอย่างเช่นถ้าเราเข้า YouTube แล้วมันต้องไปผ่าน G-Box เนี่ยมันจะไม่ smooth แบบนี้มันจะไม่ลื่นแบบนี้เดี๋ยวนี้ทุกแอปลื่นหมดแล้วคือหัวเว่ย optimize มาทุกแอปแล้วเราจะเข้าแอปไหน TikTok TikTok อย่างเงี้ยเราแบ่งหน้าจอได้นะ
ကဲထိုင်း နိုင်ငံ မှာ M O U ကိစ္စ တွေအထောက်အထားမဲ့ကိစ္စတွေ ပြဿနာတက်နေကြတဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ နောက်ထပ်လာဒီ နိုဝင်ဘာလအတွင်းမှာ
เนี่ยเรากดแบ่งหน้าจอแบบนี้นะครับ เนี่ย ได้หมด เนี่ย แบ่งสามจออ่ะแบ่งสามจอเนี่ย
နော်
Facebook มาตรงนี้ Instagram มาด้านนี้เห็นไหมมันเล่นได้หมดเลยทั้งสามอันนะครับแต่ว่ามันก็จะไม่สามารถที่จะเมมได้แบบสามอันนะเนาะมันก็จะแบ่งสองจอเราอาจจะต้องเมมสองจอไปแบบนี้นะครับทีนี้การโหลดแอปจาก App Gallery เนี่ยมันก็จะได้การแจ้งเตือนแบบนี้เลยการแจ้งเตือนที่เร็วนะครับเห็นไหมมันจะขึ้นเลขขึ้นมาแบบนี้ถ้าเกิดว่าคุณผ่าน G-Box อ่ะมันจะมีการแจ้งเตือนช้าบ้างไม่ขึ้นบ้างเนี่ยอันนี้ผมโหลดจาก App Gallery นะตัวที่ไม่แจ้งเตือนเพราะว่าผมกดไล่ดูหมดแล้วแต่เนี่ยมันมันแจ้งเตือนช้ามันเพิ่งขึ้นมาสี่อันนี้คือแอปที่โหลดจาก App Gallery ทุกแอปมันจะทำเป็นแนวนอนเล่นแนวนอนแบบนี้ได้หมดเลยพอมันเล่นแนวนอนแบบนี้มันก็จะแบ่งจออย่างอื่นได้เห็นไหมมันก็จะเล่น Facebook เล่น Instagram แบ่งครึ่งอันนี้สิ่งที่หัวเว่ยทำมาดีมากแต่ถ้าเราโหลดจากแอปแหล่งอื่นนะมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นแนวตั้งฉะนั้นพอเราเล่นไปเล่นไปเราก็ต้องมาตั้งเล่นอย่างนี้เห็นไหมมันไม่สลับเป็นแนวนอนให้ฉะนั้นถ้าโหลดจาก App Gallery เนี่ยแอปมันจะเป็นแนวนอนแบบนี้
การตัดสินใจในแต่ละวัน
ข้อดีกว่านั้นคือเวลาเราเปิดพวกเนี่ย เห็นไหม Shopee เป็นแนวนอนเนี่ยหัวเว่ยทำมาดีแบบนี้แหละแล้วถ้าเกิดว่าเรากดค้นหาปุ๊บมันจะเป็น extended มาข้างๆเราหาเสื้อผ้าพวกนี้อันนี้เราก็ปัดหาได้เห็นไหมไม่ว่าคุณจะใช้แอป Booking พวกนี้มันแยกมาเป็นสองหน้าหมดคือเดี๋ยวนี้หัวเว่ยเขาเขาพัฒนาซอฟต์แวร์ไปไกลมากๆเลยคือแทบทุกแอปอะที่มันสามารถที่ขยายได้มันตอนนี้มันทำแทบทุกแอปเมื่อก่อนเนี่ยมันได้ สามสี่ แอปเอาเป็นว่าหัวเว่ยเนี่ย optimize เรื่องการเล่นแอปมาได้ค่อนข้างดีแล้วเวลาถ้าเกิดว่าเราจะ search หาของอะเราจะซื้อของช่วง สิบสอง สิบสอง อย่างเงี้ยอันไหนถูกกว่ากันเราก็สามารถที่จะเข้าไปที่แบบ Lazada Shopee หรือแอปต่างๆเนี่ยเห็นไหมพอเราหาเนี่ยเราหาอันนึงเราไปหาอันนึงเนี่ยเห็นไหมราคาเท่าไหร่เราก็ไปหาอันนึงเนี่ยเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีแอปบางแอปธนาคารที่ยังไม่ได้ support ได้ดีเท่าที่ควรอันนี้ก็เป็นข้อขัดใจกันไปนะครับแล้วมันก็จะมีปัญหาเรื่องการเล่นเกมที่จะต้อง login เข้า account ของ Google อ่ะแต่หลังๆมาเนี่ยผมล็อกผ่าน Facebook หมดไม่มีปัญหาก็คือเล่นเกมต่อ save เกมก็ save ผ่าน Facebook อะไรพวกเนี้ยมันก็จะ login ผ่าน Facebook แต่อะไรก็ตามที่ผ่าน Google อ่ะคุณจะต้องผ่าน G-Box ตรงนี้ซึ่งเอาตรงๆนะตอนเนี้ยที่หัวเว่ยพัฒนามาถึงจุดเนี้ยผมว่ามันมัน เก้าสิบ ก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะฉะนั้นก็ต้องชื่นชมว่าเออเขา optimize แล้วเขาพยายามจริงๆนะให้ลูกค้าของเขามันใช้ได้อะชมจริงๆ แล้วก็การเล่น YouTube เนี่ยปกติเนี่ยเราเล่นผ่านแอปตัวกลางอย่างเช่น Gbox หรืออะไรใช่ไหมเมื่อก่อนอ่ะหนึ่งมีความกระตุกแล้วก็เวลาเราเล่นผ่านไปชั่วโมงหนึ่งเนี่ยกินแบตเยอะมาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เนี่ยชั่วโมงละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะอึดกว่าแท็บเล็ต Android บางตัวด้วยซ้ำไป แล้วก็ฟีเจอร์ใช้ได้เหมือนกันทุกอย่าง อันนี้ผม test มาเลยนะครับ test ใช้งานการดู YouTube เนี่ยสี่ชั่วโมงเต็มๆเลยเฉลี่ยออกมาเนี่ยชั่วโมงหนึ่ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เปิดลำโพงด้วย หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ เดซิเบล แล้วก็หน้าจอเปิด สองร้อย nit ถึง สองร้อยห้าสิบ nit เท่ากันหมดทุกเครื่องที่เรา test Netflix เหมือนกันดูแบบ Full เอช ดี แต่ Netflix จะไม่รองรับ เอช ดี อาร์ นี่คือข้อขัดใจ สามารถเล่นได้โดยปกติชั่วโมงหนึ่งก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ YouTube เลย แต่ว่า Netflix มันไม่ต้องผ่านตัวกลางไง Netflix มันโหลดจาก App Gallery มันเป็น native เลย คือกดเข้าปุ๊บไปเลย แต่ YouTube ก็กดเข้าปุ๊บไปเลยนะ แต่ทีนี้มันก็ยังผ่านอยู่ แต่ว่าต้องขอชมว่า Optimize มาได้ลื่น แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เล่นผ่านตัวกลาง เหมือนแท็บเล็ตโดยทั่วไปกด YouTube ก็เล่น YouTube ปกติ แต่แบตอึดมากนะครับ แล้วก็ลำโพงความดังของมันเนี่ย ตัวนี้ให้ Huawei Sound และ Audio Vivid มา ก็คือเวลาเราฟังเนี่ยมันก็จะมีความกังวานของเสียง แล้วก็เขาเรียกว่ามันจะมีความ color ของมันอยู่ในมิติเสียงแหลมๆของเขา ซึ่งเสียงกลางเสียงอะไรออกมาดี ผมฟังเพลงเพลินเลยนะครับ ซึ่งลำโพงค่อนข้างดี เดี๋ยวเปิดสักนิดนึงแล้วกันนะครับ สัก สิบห้า เพลง เอาเป็นเพลง เอ็น ซี เอส จะได้ไม่ติดลิขสิทธิ์ นี่ไงเบส เบสนุ่มแหลมใสค่อนข้างชอบ ฟังแบบไปเรื่อยๆ สบายๆ ฟังเพลงทั้งวันได้เลย เปิดสุดเนี่ยไม่ทำให้เสียงแหลมมากจนเกินไปจนกลบเสียงเบส คือมาทุกย่านนะครับ หน้าจอดีมากๆด้วย แล้วก็พวกไมค์ตัวนี้ใส่มา สอง ตัวเป็นระบบการใช้ไมค์ถ้าเป็นตัวพี่เขาก็แบบจะเยอะกว่านี้ การใช้ไมค์จะมีการตัด ambient นู่นนี่ ถ้าใครไม่ได้ใช้ถึงขนาดนั้นก็ตัวนี้ได้นะครับ มาดูเรื่องคุณภาพกล้องกันครับ กล้องหน้าให้มุมมาค่อนข้างกว้างมาก อันนี้ผมชอบดูดิ กว้าง แล้วเวลาเราอยู่แค่ประมาณสักหนึ่งเมตรห่างจากแท็บเล็ตอะเราสามารถเก็บเพื่อนๆได้ประมาณ ห้าหก คนน่ะ สมมติว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องหลักในออฟฟิศแล้วคุณสามารถตั้งปุ๊บคนอีก ห้าหก คนอยู่ในเฟรมเดียวกันได้หมดเลย คือมันกว้างแล้วหน้าไม่บวม ฉะนั้นเวลาประชุมคุยกับเจ้านายหรือว่าเลขาสุดสวยเนี่ยก็จะเข้าใจว่าเอ้ยหน้าตาเราโอเคอยู่นะเนี่ยโมดูลกล้องหรือเลนส์กล้องของเขาเนี่ยมันไม่ได้ดีมากเท่าไหร่หรอกก็คือเป็นฮาร์ดแวร์ระดับปานกลางนะครับแต่ซอฟต์แวร์ของ Huawei เนี่ยมันประมวลผลมาเก่ง การเกลี่ยผิวอะไรพวกนี้contrast ไม่ไม่เยอะจนเกินไปนะครับเวลา contrast ไม่เยอะเวลาเกลี่ยมาผิวมันจะเนียนๆหน่อยมุมค่อนข้างกว้างหน้าไม่บิดเบี้ยวก็คือหน้าไม่บานอ่ะอันนี้คือข้อดีของมันนะครับถ่ายได้เร็วนี่แต่ว่ามันจะไม่ได้เก็บ เอช ดี อาร์ บางรูปนะครับอย่างเงี้ยมันไม่เก็บอันนี้คือข้อพิจารณานะแต่โดยส่วนมากเนี่ยกล้องหน้ามันจะไว้ถ่ายแบบบอกอะว่าอยู่ไหนหรือว่าเออทำอะไรถ่ายรูปมาส่งหน่อยคิดถึงหรือว่าใช้วิดีโอคอลซะมากกว่ามาดูคุณภาพวิดีโอกล้องหน้ามันจะไม่เหมือนรูปภาพอะนะกล้องหน้าคุณภาพวิดีโอเนี่ยมันสามารถอัดได้ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมซึ่งพอเราอัดปุ๊บเนี่ยหน้าเรามันจะดำๆมันจะไม่ได้ boost แสงเงาให้มันสว่างหรือว่าหน้าใส bright คือถ้าเราอยู่ในมุมที่แบบมันมีแสงที่มันดำๆเงี้ยไม่ได้แบบสว่างจ้านะมันก็จะมีเนี่ยเห็นไหมเงาดำๆตรงเนี้ยแต่ ไมค์ดีนะครับ frame rate ลื่นไหลดี เอาไว้ประชุมว่าง่ายๆ คุณภาพวิดีโอเนี่ยอยู่ในเกณฑ์พอได้นะครับ แต่ว่ามันจะดีตรงที่มันลื่นไหล แล้วก็ด้วยคุณภาพไมค์พวกเนี้ยเราเชื่อถือหัวเว่ยได้เพราะกล้องหลังภาพนิ่งเนี่ยมันจะติด warm แล้วก็ติดโทนเขียวเนี่ยคือจุดขัดใจอย่างหนึ่งคือคุณภาพของกล้องหลังผมว่าคมชัดเนี่ยมันโอเค แต่อยากให้มันคมชัดโดยเลนส์จริง ๆ มากกว่านี้หน่อย แต่เข้าใจแหละคนที่ใช้พวกแท็บเล็ตประมาณเนี้ยมันจะต้องใช้พวกเอกสารซะส่วนมากมันก็ต้องถ่ายเอกสารใกล้ๆอะนะซึ่งตัวเนี้ยมันก็สามารถที่จะถ่ายใกล้ๆได้ แล้วดูคุณภาพฮะมันก็สามารถที่จะถ่ายเอกสารอะไรพวกนี้ได้ได้ดี ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปถ่ายอย่างอื่นอย่างถ่ายวิวถ่ายอะไรพวกนี้มันติดอมเขียวฮะ อันนี้คือหัวเว่ยจะต้องปรับปรุงอ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่นี้เราถ่ายแค่เอกสารส่งหรือของที่มันอยู่ในบนโต๊ะอย่างเงี้ยสีแดงสีแดงมันไม่ค่อยรู้สึกว่าเพี้ยนอะไรมากนัก แต่ถ้าเอาไปถ่าย environment ด้านนอกด้านอะไรเงี้ยมันจะมีแบบบางครั้งอ่ะมันอาจจะติดเขียวนิดๆติดอมเหลืองหน่อยๆอะไรเงี้ย detail พอใช้ได้ แต่ว่าการประมวลผลภาพเนี่ยมันทำออกมาค่อนข้างดี ส่วนวิดีโอได้ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี frame rate ลื่นไหล เห็น detail คมชัดดี สามารถกดคูณได้เป็นคูณ หก แต่มันจะโฟกัสรัวๆหน่อยนะ เวลามันจับโฟกัสอ่ะ บางทีมันก็จะมีการโฟกัสรัวๆ บางทีมันก็จะหยุดนิ่งนะครับ พอมันโฟกัสอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่เวลาเราไปถ่ายพวก detail ใกล้ๆ ชัดๆ ถ่ายสินค้าที่จะต้องเอามาทำเอกสารส่งหัวหน้า หรือส่งงานเนี่ย เราสามารถที่จะใช้วิดีโอมันเนี่ยถ่ายใกล้ๆได้เนี่ยคูณหกเนี่ยเห็นไหมประมาณนี้สำหรับกล้องอยู่ในเกณฑ์พอได้นะครับวิดีโอกล้องหลังเนี่ยใช้ได้ดี แล้วก็กล้องหน้ารูปภาพใช้ได้ดี แต่ว่าวิดีโอกล้องหน้าก็ยังพอใช้กล้องหลังเนี่ยรูปภาพพอใช้แต่วิดีโอดีมันจะสลับกัน ประมาณนี้นี่คือ Huawei MatePad สิบสอง X ครับ ใครที่ต้องการใช้ประสบการณ์การใช้แท็บเล็ตที่ค่อนข้างดีมากนะครับ เรื่องการใช้แอปที่มันแบ่งหน้าจอแยกได้อย่างเมื่อกี้ search ได้สะดวกเลยนะครับ ใช้ได้หลายหน้าจอ แล้วก็การใช้ ดับเบิลยู พี เอส Office ใช้ Office เหมือนกับการใช้คอมพิวเตอร์เลย แล้วก็มีฟังก์ชันฟีเจอร์ที่เหนือกว่าตรงที่มันสามารถใช้สลับกันได้หลายอันทั้ง Doc การนำเสนอหรือว่าการใช้ตารางพวกนี้เรากดรัวๆได้เลยนะครับ แล้วเราก็ใช้ได้เลย เครื่องมือทุกอย่างหัวเว่ยเคลมเลยว่ามันใช้ได้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบ งานประกอบที่ดูดีหรูหราหมาเห่าดูดีมากนะครับคีย์บอร์ดพวกนี้ให้มาดีเป็นเกรดดีหมด แล้วก็พวกแอปพวกนี้ไม่ต้องซื้อ ข้อขัดใจของผมก็จะมีเรื่องการโหลดแอปพลิเคชันอย่างที่บอกไป แล้วก็การใช้งานตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมันไม่สามารถที่จะถอดตัวมันแล้วพิมพ์ได้นะครับมันจะต้องแปะกับตัวแม่เหล็กของมันอย่างเดียว และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่มี touchpad มาให้ แล้วก็ตัวนี้มันจะไม่มีการสแกนนิ้วมือผ่านทางเครื่อง ซึ่งก็จะเป็นปกติไหม อันนี้ก็แล้วแต่นะมันจะสแกนหน้าได้นะครับ เรื่องระบบความปลอดภัยอะไรพวกนี้ ไมค์ก็จะมี สอง ตัวก็เพียงพอในการใช้ ตัวนี้เนี่ยเปิดราคามา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ในราคานี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณซื้อหรือคุณ pre-order ก่อนใคร ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย คุณจะได้ฟรีของสัมมนาคุณมูลค่า หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบแปด บาทนะครับ ได้แก่เคสคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ เคสคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยเป็น Huawei Smart Magnetic Keyboard ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีปากกานะครับ เป็น Huawei M Pencil Generation ที่ สาม นะครับ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ คือของแถมมันคือมูลค่านั้นจริงๆนะ มันไม่ใช่แบบของแถมเพื่อแถมไปให้มันดูคุ้ม คือถ้าเกิดว่าคุณทำมันหายเนี่ย คุณก็ต้องไปซื้อราคานี้ แล้วก็มี Huawei FreeBuds ห้า ไอ ด้วยมูลค่า สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็มี Huawei Mouse หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ แล้วก็มี Huawei Care นะครับ เป็นประกันหน้าจอ หนึ่ง ปี แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็พิเศษสำหรับลูกค้า My Huawei เนี่ยรับส่วนลดเพิ่ม ห้าร้อย บาทตั้งแต่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม หกแปด แล้วก็แถมฟรีนะครับ แบบรองรับการใช้งานของตัวเขาเลยนะเขาแถมมาเลยคือ ดับเบิลยู พี เอส Office มันเป็น ดับเบิลยู พี เอส Office ไม่ใช่ mobile นะ มันเป็นใช้ได้เหมือน PC ตัวนี้เขาบอกเลยว่าเขา like a PC นะครับ คือใช้ได้เหมือน PC และมันจะมีบางฟีเจอร์ใช้ได้ดีกว่าบางฟีเจอร์ด้วยนะครับ แล้วก็มี Huawei Note Go Pen มีมาให้นะ ซึ่ง Go Pen ก็จะมีสิทธิพิเศษมากมายในการแบบเปลี่ยนแปลง หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบอะไรเงี้ยสำหรับคนที่เอาไปใช้สเก็ตหรือว่าวาดภาพนั่นเองนะฮะ โปรโมชั่นพร้อมของแถมในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็ให้มาครบทุกอย่างเลย โปรแกรมก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะประมาณนี้ ทั้งหมดทั้งมวลข้อขัดใจอะไรต่างๆนานา ถ้าอยากให้หายไปต้องไปซื้อตัว MatePad Pro สิบสองจุดสอง นั่นจะมีทุกอย่างมาให้หมดเลยนะครับ แต่นี่คือราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ลองดูว่าใช้อะไรนะครับ สงสัยตรงไหนถามด้านล่างได้นะครับ จะมีคนที่ซื้อไปใช้แล้ว รุ่นตัวพี่จะมาตอบให้ได้ว่า เอ้ยออฟฟิศคุณจะใช้แบบไหนแบบไหน สามารถถามลงมาได้ข้างล่างนี้ ผมและ Huawei MatePad สิบสอง X ต้องขอลาไปก่อนวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ